สวัสดีค่ะ Hello Ingen snø på Gulvet. ไม่มีหิมะแล้วนะคะ Se på været i Norge. Se områder. เดี๋ยวมาเบิงอากาศนอร์เวย์นะคะสิพยางรอบเมืองอีกแล้วมื้อนี้ Let's go. Se rundt på Sunndalsøra. ดูบริเวณรอบๆที่เมือง ซุนดาวเซราหมองอูยูเก่าค่ะ วันนี้วันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ วันนี้มารายงานอากาศที่นอร์เวย์นะคะ It's too cold in Norway right now, about three degree. ตอนนี้ก็ สาม องศานะคะ แล้วก็มีลม ลมนี่ประมาณ ห้า เมตรต่อวินาทีนะคะ I Norge er tre grader i dag. Litt regn og litt vind. Men føles som minus én. สาม องศานะคะ มีลมนิดนึง แล้วก็มีฝนปล่อยๆ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นฝนนะคะ มันปล่อย มันปล่อยหน่อยๆนึง ก็อุณหภูมิบวก แต่ว่าคล้ายๆว่ามันลบประมาณหนึ่งองศา ประมาณติดลบหนึ่งอะค่ะ หนาว ถอดถุงมือก็ถอดได้ไม่นานนะคะ มือก็จะแข็งนะคะ และที่นอร์เวย์ตอนนี้นะคะ ติดโควิดไปแล้ว หกพันหนึ่งร้อยหกสิบ คนนะคะ ข้อมูลอัปเดตวันที่ เก้า เมษายนนะคะ I Norge det er meldt totalt seks tusen ett hundre og seksti personer som er smittet av koronavirus. Og totalt hundre og syttifire som har vært innlagt i intensiv på sykehuset. Av disse er åttiseks inneliggende ที่ได้เข้าห้อง ไอ ซี ยู นะคะ จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คน แต่ที่ยังอยู่โรงพยาบาลน่ะ แค่ แปดสิบหก รายนะคะ และก็ Det er totalt åttiåtte dødsfall และจำนวนผู้เสียชีวิตจากโควิดเนี่ย แปดสิบแปด รายค่ะ อายุผู้เสียชีวิตอยู่ที่ แปดสิบสาม ปีนะคะ ข้อมูลอัปเดตเที่ยงคืนของวันที่ แปด นะคะ แต่ตอนนี้ที่อุรายงานอยู่เนี่ย เป็นวันที่ เก้า เมษายนนะคะ ช่วงบ่ายๆค่ะ เดี๋ยวให้ดูบริเวณรอบๆนะคะ And we look around a little bit. Den her er ikke lang fra mitt hus. อันนี้ก็ไม่ไกลจากบ้านอุเด้อค่ะ แล้วก็มารายงานโคโรนาต่อด้วยนะคะ ที่ประเทศนอร์เวย์ก็มีคนติดแล้ว Se rundt på Sunndalsøra. ดูบริเวณรอบๆที่เมืองซุนดาวเซรามองอยู่เก่าค่ะ วันนี้อากาศเด้อค่ะเด้อสามองศา แต่ว่ามีความรู้สึกคือติดลบหนึ่งองศา เดินออกกำลังกายนำอยู่แตบ้านซื่อๆกะ คือใจสิขาดดีไหมต้องเดินออกมาเอาออกซิเจนนำค่ะ Sunndalsøra. Tre grader på Sunndalsøra. Og så litt vind, litt regn, men ikke mer snø. เห็นบ่พี่น้องบ่มีแล้วเด้ snow หมดล่ะหมดหม่องพื้นน่ะแหมค่ะ แต่ว่าไอ้นำภูเขามันก็ยังมีคือเก่าเนาะอันนี้เป็นโชว์รูมรถนะคะ ปกติเหมือนเดิมนะคะ ช่วงโควิด คนก็จะน้อยๆเนาะบ้านเศรษฐีเมืองซุนเดา Roser กุหลาบกำลังผลิใบนะจ้า กุหลาบทิวลิปพร้อม นี่คือต้นทิวลิปนี่ ทิวลิปก่อน อันนี้ออกมาแล้วก่อนเพื่อนเลย อันนี้ออกมาก่อนหมู่เลยมาอันนี้เป็นต้นดอกไม้นะคะตั้งแต่ปีกายพุ่น ตอนหิมะลงหนักๆเอาเข้าบ้านค่ะเนี่ย Den er min blomster fra i fjor. Har vært inne, men nå er det stå ute.
โอ้ ต้นหอมขึ้นมาแล้วค่ะ Vi ses næste filmen เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ